psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม Satanswer ทุกท่านครับก็วันนี้ผมมาพา พวกทีมงานทั้งหมดเนี่ยนะครับมาที่ภูกระดึงเพื่อไปชิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตภูกระดึงเป็นยังไงความยากลำบากของภูกระดึงเป็นรูปแบบไหนซึ่งผมคิดว่าในแต่ละท่านเนี่ยนะครับก็เคยเห็นมาแล้วว่ามีพวกสารคดีต่างๆก็มาถ่ายทำนะครับแต่อีกมุมหนึ่งนะครับที่จะให้ในแง่คิดและแนวคิดนะครับ เพื่อที่จะได้รับไปนำไปปรับเปลี่ยนบางครั้งเนี่ยนะครับการที่เราอยู่ในกรอบตลอดเวลาก็ทำให้เราเนี่ยนะครับได้มุมมองเดิมๆเป็นแน่นอนนะครับเวลาเราหลุดออกจากนอกกรอบไปทำอะไรที่มัน ผิดแผกแตกต่างจากเดิมไปบางทีจะทำให้เรามีแนวคิดอะไรดีๆนะครับกลับไปก็ได้ซึ่งแน่นอนในระยะทางในในทางที่เราเดินไปเนี่ยก็จะได้เห็นชีวิตผู้คนต่างๆที่เดินทางไปโดยเฉพาะคนที่หาบของขึ้นไปเนี่ยมากมายนะครับเผื่อพวกเราก็จะได้มีแนวคิดอะไรเพิ่มเติมครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ได้ ดูไว้นะคะ สภาพก่อนขึ้นนะคะ นี่ ห้าพันกว่าเมตรครับห้าพันกว่าเมตร
ทางที่เดินขึ้นไป ห้าจุดห้า กิโลก็หมายความว่าหลังแปคำว่าหลังแปก็คือเราขึ้นไปสูงสุดตรงที่ตำแหน่งยอดของตัวภูกระดึงนะครับทั้งหมดระยะทางทั้งหมดเนี่ย ห้าจุดห้า กิโล นั่นหมายความว่าอีกประมาณสามกิโลกว่าๆกว่าจะถึงที่ทำการของอุทยานภูกระดึงที่ข้างบนเนี่ยนะครับต้องใช้ทั้งหมดเก้ากิโลฉะนั้นทางขึ้นทั้งหมดเป้าหมายสุดท้ายคือหลังแปครับ ไม้พวกนี้นะครับที่เขาเอามาทิ้งๆไว้เนี่ยก็เป็นไม้ที่ทางผู้ที่ขึ้นไปที่บนภูกระดึงแล้วเนี่ยกลับลงมาพอกลับลงมาปั๊บเนี่ยเขาก็จะเอาไม้เนี่ยเป็นตัวคล้ายๆไม้เท้านะครับกลับมาถามว่าไม้เท้าเนี่ยหลายคนก็คิดว่าขึ้นภูกระดึงแล้วเนี่ยเราใช้ไม้เท้าเราอายเขา จริงๆไม่ใช่นะครับนะทุกคนก่อนจะขึ้นภูกระดึงเนี่ยจำให้ดีนะเพราะเราไม่ได้ฝึกมาเนี่ยกล้ามเนื้อขาของพวกเราไม่ค่อยแข็งแรง การที่เรามีไม้เนี่ยช่วยหรือไม้เท้าเนี่ยดันขึ้นไปได้เนี่ยจะช่วยน้ำหนักพยุงน้ำหนักของเราเนี่ยขึ้นไปได้ทำให้เราลดน้ำหนักลงได้ อย่างน้อย ยี่สิบกิโลนะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นไปก็จะทำให้เราไม่ปวดขามาก ดังนั้นเนี่ยยิ่งขาลงเนี่ยเขาจึงใช้ไม้เท้าทีนี้ส่วนใหญ่คนพอกลับลงมาแล้วเนี่ยก่อนจะกลับเขาก็จะทิ้งไม้เท้าไว้ที่นี่พอทิ้งไม้เท้าไว้ที่นี่ก็คือหมายถึงว่าคนที่จะขึ้นไปคุณก็หยิบไม้เท้าเนี่ยขึ้นไปได้นะครับเนี่ยเขาก็มีทิ้งเอาไว้เลยเต็มไปหมดนะครับเชิญครับ ค่อยๆค่อยๆ เนี่ยสำแหก ภูกระดึงตรงนี้ นะครับสำแหก พอมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปที่นี่ก็จะเริ่มพักของผู้ที่เป็น คนเดินขึ้นมา แล้วข้างหน้าก็จะเป็นที่ขายของ เราไม่ต้องติดน้ำไม่ต้องติดอะไรมีเยอะ ที่นี่มีน้ำมีทุกอย่างขายหมดแต่ราคาก็จะแพงขึ้นไปสักเล็กน้อยนะครับก็ไปเดี๋ยวไปดูมันมีของขายกันเยอะเลยไปเราไปดูกันตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งละ ครับนี่ก็จะเห็นนะครับคนที่หาบของเราขึ้นไป ของแต่ละชิ้นที่เราหาบขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างที่จะกว่าจะถึงเนี่ยนะครับลำบากมากๆแต่นั้นผู้หญิงก็จะประมาณสัก สี่ห้าสิบ โลตัวนี้ก็ประมาณร่วมๆห้าสิบโลได้ ขึ้นลงนี่กี่ใช้เวลาเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเวลาจังหวะที่ขึ้น
สามชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงจากจากข้างล่างไป
ครับผม
สามชั่วโมงถึง
ครับ
มันมันไปถึงตรงไหนหลังแปแล้วป่ะ
ไปครับ
หลังแปแล้วก็เราก็ของทิ้งไว้ตรงนั้น
ครับ
ตอนลงก็มาก็เหมือนกัน
ครับผม
ก็ก็เอาจากหลังแปลงมาแต่ตอนลงกับตอนขึ้นนี่
ครับ ตอนลงจะเร็วกว่าครับ
เร็วกว่าเยอะเร็วกว่าตอนลงแสดงว่าประมาณเท่าไหร่สองชั่วโมง
สองชั่วโมงครับ
สองชั่วโมงโอ้โหสามชั่วโมงนี่ถือว่าเร็วมากนะ
ครับ
วันหนึ่งได้กี่เที่ยววันหนึ่งส่วนใหญ่
ถ้าคนเยอะก็สองเที่ยวครับ
ส่วนใหญ่สองเที่ยวเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห สองเที่ยวนี่วันหนึ่งก็ได้ประมาณสักค่าค่าค่าแรงน่าจะได้ประมาณสักสองพันถึงไหม ถึงนะถึงนะสองพันบาทตอนแรกๆมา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 หาไอ้นั่นขึ้นไปเนี่ยเป็นไงบ้างวันแรกๆตอนที่เรา
ก็
เราลองเล่าให้ฟังเลย
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมากใช่ไหมกี่โลได้กี่โลได้ประมาณกี่โล
สามสิบ
สามสิบใช่ไหมตอนแรกนี่สามสิบสามสิบแล้วตอนแรกนี่เป็นไงบ้างพอขึ้นไปเสร็จแล้วกลับมา
ปวดขาปวด
ปวดปวด ทำอะไรไม่ถูกใช่ไหมแต่ตอนตอนนี้เป็นไงบ้างตอนนี้คือหาบขึ้นลงแล้วปวดไหมกลางคืนอะไรพวกนี้ปวดไหม
ตอนนี้ก็ ก็
มี
มีบ้างครับ
มีบ้างแต่ไม่ได้ไม่ได้ปวดอะไรละสูงสุดได้เท่าไหร่สูงสุด
สูงสุดได้เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบโลโอ้โห เท่าคนคนหนึ่งเลยนะโอ้สุดยอดสุดยอดขอบคุณมากครับขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไม่ไม่ไม่ให้ไม่หาบด้วยใช่ไหมเอาเองเลย ใช่ไหมสุดยอดสุดยอดนายแน่มากเมื่อกี้นี้เธอผู้ที่เป็นคนที่มาพักข้างบนแล้วก็ข้างบนจะมีขยะเยอะก็ก็เก็บขยะค่อยๆเก็บเห็นไหม ค่อยๆเก็บถ้าเจออะไรที่เป็นเศษ ไม้เป็นเศษอะไรเนี่ยเขาก็จะเก็บไปเรื่อยๆตามทาง เขาเรียกว่าคนที่มีจิตอาสาที่จะทำลักษณะอย่างนี้ เราไม่จำเป็นต้องเรียกร้องว่าใครต้องทำเรื่องอะไร คือเราคิดว่าเรื่องอะไรที่ดีเราก็ทำไป แล้วก็ไม่จำเป็นที่บอกทำแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปบอกว่าคนอื่นต้องทำอะไรเหมือนเรา แต่สิ่งเดียวที่เราทำไปเนี่ยเราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับและทำแล้วเนี่ยให้ดีต่อสังคมนะครับดีต่อคนส่วนใหญ่ นั่นก็คือสิ่งที่ทำดีแล้วนะครับเราก็ทำของเราไปเพราะฉะนั้นถ้าเราทำหน้าที่ของเรา อย่างสุดความสามารถแล้วเราก็ไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรนั่นแหละเดี๋ยวงานก็จะเกิดลองคิดดูสิครับว่าคนไทยเราทุกคนรวมใจกันแล้วก็ทำลักษณะแบบทางนักท่องเที่ยวเมื่อสักครู่นี้ถามว่าประเทศชาติจะเจริญไหมครับ ตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายซึ่งจะเป็นช่วงค่อนข้างที่จะชันที่สุดที่จะขึ้นไปที่ตรงหลังแปซึ่งเวลาเราเดินจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยพอเดินมาถึงจุดตรงนี้แล้วเนี่ยปรากฏว่าเวลาขาเราเริ่มล้า ฉะนั้นตอนช่วงนี้ถ้าเราขึ้นไปเร็วๆเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายตรงที่ว่าขาใครที่ไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นตะคริวนะครับเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆนะครับขึ้นไปถึงจะถึงจะได้ครับ ครับวันนี้เราทีมงานทั้งหมดเลยของผู้บริหาร
เย่ ครับ
psi ก็มาพิชิต ภูกระดึง
ภูกระดึงครับผม
นะครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมผมมาสองครั้งแล้ววันนี้เนี่ยก็คือผมก็อยากจะรู้ว่าพวกเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเอาเอาพี่วัดก่อนแล้วพี่วัดเป็นไงบ้างวันนี้พี่วัด
ครับ ครับผม พี่วัด
วันนี้เป็นครั้งที่สอง
อ๋อครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครั้งแรกมาพร้อมอาจารย์นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยก็ได้อีกมุมมองหนึ่งเพราะว่า
อืม อืม
ช่วงเวลามันต่างกัน
อืมฮึ
ครั้งก่อนเรามามืด แต่วันนี้เรามาไม่มืด
มืด ไม่มืดสว่าง
แต่ว่าเรามีผู้ร่วมทริปก็คือผู้บริหารที่มาด้วยมากขึ้น
ใช่
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันละกันแล้วเราก็เห็นว่าในทุกครั้งที่เราคิดว่าเราลำบากเนี่ยเรายังเห็นคนอื่นลำบากมากกว่าเราอีกเยอะ
รู้สึกใช่ ใช่ ใช่
นะครับอย่างน้อยเราอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ อืม
สบายๆ
ใช่
วันนี้เราลองมาทำให้ตัวเองรู้สึกลำบากบ้างเนี่ย
ครับ
เราทนได้ไหมนะครับ
ใช่
ผมคิดว่ามันเป็นการช่วยเราฝึกตัวเอง
อืม
อันนี้มาครั้งแรกครับ <laughs> ซึ่งก็เขาเรียกเป็นการเทสร่างกายมากกว่านะครับ
เออใช่
ว่าร่างกายเราเป็นยังไง
อืม ครับ
สองก็คือสิ่งที่เห็นก็คือ ในความถนัดของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่
เหมือนลูกหาบเนี่ยบางคนหาบได้เจ็ดสิบโล บางคนได้สี่สิบเอ็ดโล
สี่สิบโล
ซึ่งตรงนี้ก็จะบ่งบอกว่า แต่ละคนมีความสามารถเฉพาะตัว
สนุกครับสนุกเพราะว่าเราเราไม่ไม่เคยมาเดินแบบ
สนุกสนุก
ใช้เวลานานขนาดนี้
อืม
ตอนแรกนี่เขาบอกว่าห้ากิโล
ครับ
นึกว่านิดเดียว
โอ้โห
บางทีเราทำงานเรารู้สึกว่าเราลำบาก
ใช่
แต่พอมาเห็นคนที่เขาแบกนะโอ้โหแต่ละคนนะครับหนอกยังกระอูฐ
อือหือ
<laughs> คือสูงมากทีนี้เนี่ยเราเราก็เห็นว่าคนที่เขาเดินนะครับคือ
โอ้โห ครับ อืม
ผมเนี่ยเดินขึ้นมาเนี่ยผมจะเดินเลียนแบบเขา
อืม อืม
ที่ทำไมผมขึ้นขึ้นมาเร็วใช่ไหมครับเพราะว่าผมเห็นเขาเดินช้าๆแต่เดินแบบต่อเนื่อง
ใช่ เออ เออ
เราก็มองว่า ถ้าเราอยู่สมาธิอยู่กับการเดินทีละก้าวเนี่ยแล้วเดินแบบมั่นคงนะครับ
เออ เออ
เราจะถึงเร็วกว่า กับคนที่แบบเดินแบบย่ำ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 แล้วมาถึงเนี่ย
อืม ย่ำย่ำ พัก
รับรองคุณได้พักแล้วก็นาน
น่ะ
แล้วคนที่เดินช้าๆเขาจะแซงไป
เออ
นะครับให้เราทำสมาธิและอยู่กับปัจจุบันมากที่สุด
เออ
เออรู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ที่แปลกใหม่มากค่ะ เพราะว่าถ้าจะให้ตัดสินใจมาเองนี่คงไม่มานะคะ
อืมใช่
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ทีนี้สิ่งที่กุ้งได้กุ้งได้เรื่องนี้ คือเราอ่ะพอเราฟังคนที่มาก่อนเนี่ย
อืม
ใช่ไหมคะเราก็จะไปพยายามที่จะทำตาม pattern เขา
ใช่
พอเดินเดินไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่ตัวเรา
เออ
พอเดินมากลางทางเริ่มค้นหาตัวเองเจอค่ะ ว่าเอ้ยเราต้องเดินเนี่ย
เออ อืม
แล้ว อ่าเวลาเราเดินไปแรก ๆนะคะ เราก็จะมีการเลือกซ้ายเลือกขวา
อืม
คือมองแต่ไกลๆไงคะโอ้โหเหนื่อยจริงๆค่ะอาจารย์ พอเดินไปเอ้ยไม่ใช่เว้ยก็กลับมาอยู่กับตัวเอง ก้มหน้าก้มตาเดินนี่เราว่าเอาหินก้อนไหนเดินเดินไปเรื่อยเออแล้วมันไม่เหนื่อย มันเหนื่อยน้อยลงกุ้งก็มาทำสมาธิพร้อมกับเขาเนี่ยค่ะ
ที่ได้เลยก็คือวางแผนแล้วก็ได้ในสิ่งที่ว่าบางสิ่งข้างหน้าเนี่ยเราได้ฟังคนอื่นเขาบอกมาก หรือว่าพูดมากแล้วเราก็เอ๊ะเป็นกังวลว่าโอ้โหกิโลสุดท้ายเนี่ยหนักหนามาก แต่พอเรามาจริง ๆ แล้วเนี่ยเราได้มีการวางแผนได้มีการพักได้มีการเรียนรู้ที่เดินทางมาระหว่างทางกิโลสุดท้ายยังคุยกับพี่แต่ว่าเออมันไม่มันไม่ได้เหนื่อยเหมือนกับช่วงแรกด้วยซ้ำไป
มาครั้งเนี้ยแตกต่างจากครั้งแรกก็คือ พอเรามาครั้งเนี้ยเราจะรู้ว่า เรามีเป้าหมายเรื่องอะไร
เออ
ค่ะ ค่อยๆไปทีละ step ค่ะ ครั้งแรกน่ะเราเป้าหมายของเราคือมาบนสุดอย่างเดียว พอครั้งที่สองก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าค่อยๆไต่บันไดขึ้นเรื่อยๆอ่ะเราจะค่อยๆคิดแล้วก็จะไม่เหนื่อย
เออ อืม
เริ่มแรกเราลันลันลันมาปุ๊บเราเดินมา พอมาถึงตรงช่วงกลางๆ เราอยู่ช่วงกลางแล้ว เริ่มจะมีแบบจากกลุ่มใหญ่เราค่อยละลายเป็นกลุ่มย่อย พอเราย่อยปุ๊บเราก็คือ เดิน เราไม่ได้ทิ้งกันนะ เราไม่ได้ทิ้งกัน
เขาเริ่มรู้
ก็แล้วก็พอมาปุ๊บเราก็จะค่อยๆไต่ step ทีละอย่างแล้วก็รู้จักการผ่อนคลายระหว่างทางมันก็โอเคขึ้นสนุกค่ะ
ครับตอนนี้ก็พวกเราเนี่ยก็เป็นอะไรนะเป็นทริปที่พูดถึงความในใจพูดถึงอะไร
ค่ะ
ครับ
ต่างๆว่ามันเป็นได้อะไรบ้างแต่ละ
สิ่งที่ได้
ครับผม
คนก็ไปปรับตัวนะครับส่วนผมเองก็มีมาแต่ละเรื่อยทางมานี่ก็มีเห็นรูปแบบมีอะไรหลายเรื่องนะครับ แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามีเบรกหน้าจะเจาะลงลึกกว่านี้อีกนะครับไปพวกเราเย้